ให้ทองไหลมาเหงาเหงานะลูกนะเฮงเฮงแล้วก็รวยรวยได้เฮ็ดได้ฉากไปน้ำขันแล้วลูกเด้อคุณนำบอกอท้าละห้าบาทสิบบาทดีเมื่อห้าบาทสิบบาทก็ได้บุญได้กุศลคือเก่าแล้วลูกเด้อบ่หมายว่าท่านหน่อยว่าได้บุญเด้อท่านหน่อยก็ได้บุญท่านร้ายก็ได้บุญคือกันลูกคือกึกไก่ห้องทัท่าแล้วลูกเด้อถ้าเรามีศรัทธาอะไรก็เกิดขึ้นได้อืม หันห้าว่ามือศรัทธาไม่ใช่ไปกับถุงเปล่าแล้วลูกเด้อเปิดจังค่ะเออการทำบุญมาใหายมาอ่างบุญอ่างคุณเออขั้นอ่างบุญอ่างคุณเขาก็ถือเออว่าทำบุญว่ามันบ่ลืม
ครับปู่ ครับปู่
เออมันเปิดจังค่ะเออเฮ็ดไปแล้วห้องสบายมกสบายใจเฮาก็จังเฮ็ดขั้นเฮ็ดไปแล้วเฮามือทุกข์เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดแล้วลูกเด้อเฮ็ดไปแล้วก็เป็นทุกข์อย่าคือดีกว่าเพราะว่าอืมเอาที่สบายใจเนาะอืมมือเท่าไรกินท่านเท่านั้นเด้อลูกเด้อเออว่าได้บีบบังคับการการทำบุญ
จ้ะปู่ ค่ะ
อันนี้ของอีนางก้องก้อยว่ะ
ของ เอฟ ซี คือกันจ้ะปู่
อันนี้เอฟคือว่ะอืม
ค่ะ
เออเอฟคือคือว่าถึงใจอืมเนาะเอออ่ะให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงคือกันเด้อลูกเด้อกิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าอืมได้กราบข้าระบาอีพอทางชักชมบุญไปเรื่อยๆอืมดีมากดีมากนะลูกนะ
จ้า
เออหอยแข็งกันไปปากกันมาร่วมบุญไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเฮ็ดร้ายกับบ่ได้ก็มีคือตมร้ายอีพอว่าค่ะอืมรถคุกกี้น่ะก็ตกน้ำว่าค่ะอืมคุกกี้เหลืองอ่ะ
เออ ตกน้ำ
เออเดียงอยู่กลางคืนอ่ะอยู่เดียงอยู่บาดใจงองอนบาดใจงอตื่นเรียนมันพอว่าอืม
อื ม ครับ
ไม่ตื่นเรียนพอมา
เสียงเรียน
เออ
อืม
กุดจี่เหลียงติปู่
เออคุกกี้เหลืองอ่ะนะเออไม่ตื่นเรียนแล้วเขาว่าพอว่ามือก็เดียงลงเดียงเอียงเอียงลงอ่ะตายแล้วเนาะพอว่าบ่ตายหรือเปล่าเนาะมันจริงเนาะ
จริงครับปู่
มือยังงามไหม
ครับ
มือยังกับคู่หวานลงคู่หวานลงมือหานิ้วนะนิ้ว
มือหานิ้ว
ครับ
คู่หวานลงโอ้มาค่ะอืมคือบักตอบไง
ครับ
อืมบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะคู่มืออืมเก่งมากทุกอย่างอืมทำไมใหม่ทำไมวิวัฒนาการอืมคนก็ต้องอืมมือหัวการขาคือกันเนาะ
ครับปู่
หัวคนกันสมองอัจฉริยะเหมือนกันแต่ใช้สมองให้มันถือทางนะลูกเด้ออย่าใช้ให้มันผิดทางอืมพัฒนาตัวเองพอพัฒนาจิตพัฒนาใจนะลูกเด้อเออทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ด้วยการกระทำของเราเออทางความดีเฮ็ดดีทำดีได้ดีแล้วลูกเด้ออืมอยากได้ลูกกับพ่อว่าสั่งคือจังได้ถือมือเงินไปซื้อน้ำเพิ่นว่าสั่งได้เงินแต่อีพ่อว่าพ่อเพิ่นว่าไปยึดไปจับตัวใดก็ว่าค่ะมีคนฝากถามนะอืม หูจักบ่ ว่าเลขท้ายสองตัว หูจักว่าเอื้อก็ก่อน
จ้า
ว่ามึงงั้น
บ่
ตัวใดจ้าปู่
ท้ายสองตัว งวดประจำวันที่หนึ่งอืมกย อืมว่ามันกันรุ่งได้อืม
<laughs>
วันที่หนึ่งว่าค่ะว่าอืมเลขท้ายของตัวอืมดูถ่ายเลยดูถ่ายแล้วจำไว้เลยบอกเลยบอกเลยนะ
ครับปู่ ครับ
ว่ามันบอกทำขาดเลยอืมเลขท้ายของตัวหูจักบอกว่ามันมือหนังดูถ่ายมือคลิปดูถ่ายไหม
มีสิบอยู่ท้าย
อืมมือคลิปดูถ่ายไหมอืมหน่วยแล้วก็สิบว่ะ
หน่วยแล้วก็สิบ
เออมือคลิปดูถ่ายบูบ่ยิงบูบ่
บูอยู่ปู่
บอกเลขบูนะอีพอว่าฉันมือคลิปดูถ่ายมือหน่วยแล้วก็มือสิบเนาะป้าอีพอคือคิดได้เนาะสมองอัจฉริยะอืม
ครับ ครับปู่ อัจฉริยะแหละปู่อ่ะ
อืม
สิบกับหนึ่งนี่แหละปู่
เออมาเปิดกลางขางเด้ออืมเลขถ่ายของตัวมือถืออืม
ครับ ครับปู่
เลขท้ายสองตัวมีสิบ
เออมือหลักหน่วยก็แล้วก็มือหลักสิบว่ะ
ครับปู่โอ้ถือ
อืมใช่ไหม
ถือครับปู่
เออว่าอีกคืออีกคือเก่าน่ะอืมว่าท่านพอหรอกอืมจะไปคืออีหยังมากมากอืมอันใดว่ามันของกับของกับว่าได้เป็นของกับของอ่ะเอออืม
ครับปู่ ครับปู่
คือรถคือราคือกันเด้อเออดาวเขามาคือว่าจะเป็นของกับของอืมผลทุกท้ายก็เป็นของเขาคือเก่าอยู่อืมไปยังจะเป็นของเขาหูจักบ่ว่ามีเงินชงหวดรถอืม
ครับ
ครับ <chuckles>
เขาเอาขึ้นคือเก่า
ครับปู่ ครับ
มันเปิดจังขันอะไรว่ามันของกับของมันบ่ได้เข้าใจบ่
ครับ
อืมเออว่าจังไหนอีนั่งหนักเนาะฮะว่าอีหยังว่าขวัญไผ
<laughs>
กำลังตีตัวเลขจ้าปู่
ว่าสนใจนะ
ค่ะปู่
ตีแต่ตัวเลยรู้หันละ
สนใจอยู่ครับปู่
คักเลยเนาะว่าไปน้ำมาหลังหรอกคือน้ำตะเล็กอีพอว่าอาหารแรงมือแรงเอออีพออืมเขาถือพัฒนาไปหนาได้ว่าน้ำมันถ่วมหมดว่าค่ะอืมพัฒนาถนนกับบ่ไหวบักเสือเออเออน้ำท่วมทางไรป่าแรงรัดกันตำพวกเพื่อพวกเพื่อด้วย
ครับ
ป่าคือโทป่าคือท้ายพอว่ะอืมมันถึงพัฒนาไปได้บ่น้ำร้ายป่าเนี่ย
ปลากระลายที่ปู่
อืมป่ากระไรอืมเอาจังคือเอาจังคือพัฒนาจักหน่อยเนาะ
ครับปู่
ขั้นว่าคุดรองน้ำเขาบ่เออว่าพัฒนาแล้ว
บ่แล้วปู่
เออต้องคุดร่องน้ำว่างทอแล้วว่างทอน้ำขางทางนะหูจักบ่
ครับ
เขาเรียกว่าพัฒนานะ
ครับ
ครับ
เออพัฒนาเอออ่ะพอพัฒนานี่มันมือเป่าบ่ว่าบ่บ่แม่งเออ
อืม
เออพอเป็นพี่น้องกันถูกต้อง ทุกสิ่งทุกอย่างถามว่าคือร่วมพลังเนาะ
ครับ
พี่น้องบ่ปู่
มันจะคือเป็นพี่น้องเดียวกัน เข้าใจไหม
ครับ
ครับปู่
อืมอันมือหยังพอว่าค่ะพัฒนาแบบพอรักหลายพอ เออคือคือปักรักไว้เอาบอกรักเดียวก็ได้ว่าค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
เรื่องก็ก็ตั้งใจแล้วกำลังเริ่มเขียนแล้ว เอารักเดียวไหมวะ
จ้าปู่
ครับ
เออ เอารักเก่าดีกว่า
หลักเก้า
เอารักเก่าแล้วมันจังดีเนาะมันไม่รักเนาะ
ครับ
อืม มือดื้อหวานดื้อหวานดื้อมือนี่หวานดื้อ
มื้อนี้หวานบ่ปู่
บักข้าวสวนเก่า
เหลือสองหน่วยค่ะ
ครับบักพร้าวสวนเก่า
สวนเก่า มันก็เลยแขกเนาะหวานมาก อร่อยมาก เก้าคุ้นกับเก้าคุ้น จะมากระทืบกัน อย่ามากระทืบข้างหูนะพ่อรู้นะว่าคิดอะไรอยู่ ชูบักข้าวสวนเก่าว่าเก้าศูนย์เลย ชูจำว่ายืมได้ว่าชูยืมอ่ะหกศูนย์ได้พวกนี้โชกันนะว่ามันธรรมดาดิ นั่งกับข้ามกับขึ้นบ่หลับบ่นอนว่ากันเคลียร์อยู่ รู้ทุกนั่นเบาหลายเรื่องเลยกูพูดก็กูรำคาญพูดด่าว่าค่ะ คือเว่าเลยก็ว่าเบาจะเชื่อเบาจะทำมากว่าค่ะ คือไปแล้วก็คือไปเอออ่ามันดื้อไก่แล้วก็ดึงขึ้นมารู้จะคือเรื่องก็ก่อยแห่งค่ะ บ่ต้องว่าผู้อื่นหรอก นั่งตกคำกอยอะตัวดี
ลี่ดิ
เบิ่งว่าจบน้ำเขา เบิ่งเอาแต่เลย คักแน่เนาะ
ฟังบ่ชัดจ้ะปู่เลยกลับขึ้นไปฟังใหม่
ดื้อมาเลย ตัวใดเนาะ ตัวใดเนาะผัดว่าดื้อ ถามมาคือมือแรงน่ะนะ ต้องร่วมพลังถามมาคือกับน้ำรักขั้นจังทันบ่ได้ เพราะว่ามือแรกบักเขือเออ คือไปเหมาเท่าเนาะ
ครับปู่
ครับปู่
ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะ
ครับ
จำได้เนาะเจ็ดสิบเก้าบาท พ่อปลาทูใช้น้ำกระใช้ฉันก็บ่ใช้ปลาทูมาถือแค่ไป เนาะ
ครับปู่
เจ็ดสิบเก้าปลาทูอึงนางปัทมาเครื่องราชาวห้าเหมือนเดิม เท่าหาเพื่อเก่า ไม่เปลี่ยนแปลง เออมือไหนมือกอถือผ้าไปเหมาปลาทูนะเนาะ ถือผ้าไปเหมาปลาทูอึงนางปัทมา เครื่องละยี่สิบห้ายี่สิบห้านะ อืมจำเอามันคือเริ่มอืม
ครับปู่
เอ้ยขันบอกอยากเบาร้ำเอามันจังมวนเออพอเอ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 อโอ้ยหอยเสียงกับว่ามวนคือเก่าเนาะอืม
ม่วนคือเก่าล่ะปู่
เออ ใครนี่บ่อยากเบา อีหยังเนาะคิดว่าออกดอกป่านว่าคือแขนเรียกให้ลูกให้หลานหางนกเจ้ามาเงพี่น้องเออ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  อันนี้จังบ่เที่ยงมัน สังขารบ่ตั้งเที่ยง อันนี้จังบ่เที่ยงแท้แปรปืนอยู่บ่ชะอะอะอะ โอ้เสียงดีคืออะไรยืม
ครับปู่ม่วนครับ
คนเกิดมาแล้วกะเทาเนื้อกะเหี่ยวหนังกะเงี้ยว่าไปกะกินยาร้ายตอน ตอนนั้นงานนี่แหละยืมว่าเป็นทาเด้อ
ครับปู่
เออตอนเป็นแขกเป็นเท้าเป็นบาวเป็นนุ่มผู้งามผู้จบผู้งามคือหนังเนี่ย
ครับ
เออเถามามือตะหมองเป็นตะเผาดิ เหี่ยวกะเหี่ยวดิ
ครับปู่
หนังกะงานการเวลาเปลี่ยนแปลงทุกวันมือนะลูกเนาะ
ครับ
แขวเคยมีช้างทิพสองขีดกระรุดออกเกือบหมด ผู้ละคนเหลือแค่ทิพแปดเหลี่ยมทิพแปดเหลี่ยมได้แขวก็ได้เนาะ
ครับปู่
อืมเออเอาเท่านี้เราจะเอาดูไรพอว่าค่ะอืม อืมอ่ะพรุ่งนี้คุยกันใหม่โอเคไหม
ครับปู่
ครับปู
อืมอ่ะเขียนแล้วไปเลย
แล้วแล้วครับปู่
จ้าปู่
นี่นั่นก็ก้อยตื่นไปหนักกระดาษแล้วนะอืมขั้นว่าตื่นพ่อถือว่าเอออืมอ่ะให้มันช้าใจไปเลย
อะไรอยู่เขียนแต่แล้ว
เออเลขร้อยตัวว่าสั่งว่า ปู่ตาบอกเมื่อคือตัวว่าแต่มันว่าไม่ผ่านได้ละร้อยตัวเข้าบนร่างแล้ว
จ้าปู่
เนาะ เอออ่ะให้ลูกหลานมือโฉกมือราบมือโฉกมือไม้ สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุสาธุ
ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ แนวทางของปู่ตาค่ะ แนวทางของปู่ตาวันที่ ยี่สิบสี่เนาะค่ะ ปู่ก็จะเอานางรำค่ะ ไปรำถวายองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณปู่บอกว่าจะเอาสิบเจ็ดพระนางเนาะค่ะ แล้วก็มีติปอีกสิบแปดบาท ส่วนฮานอยพิเศษปู่บอกว่าพี่น้องเด้อค่ะ ส่วนรอบสองทุ่มครึ่งค่ะรอบสองทุ่มครึ่งปู่ก็ได้ไปเหมาเท่า ไปเหมาเท่าของนางเขียวเนาะค่ะ นางเขียวขายกล่องละ เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ จะเอารถของเสี่ยเอกไปเนาะรถของเสี่ยเอกก็หกสองสี่หนึ่งค่ะ เจ็ดสิบเก้าค่ะ พิจารณาเอาเนาะคำบอกคำจาของปู่ค่ะ ส่วนค่ะ พัฒนากับสามัคคีเนาะค่ะ พัฒนากับสามัคคี ค่ะ ปู่ก็บอกว่าให้เอาลักเก่าค่ะ ปู่ก็บอกว่าน้ำมะพร้าวสวนเก่าค่ะน้ำมะพร้าวสวนเก่าก็คือเก้าศูนย์ค่ะ ส่วนลาบเท่าปู่ก็ให้เอาปลาทูใส่น้ำก็คือปลาทูของแม่ปัดก็คือเข่งละยี่สิบห้าบาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สำหรับคลิปนี้เฮงๆรวยๆค่ะ มากรอบใดจังจัดเด้อค่ะ พิจารณาก่อนลงทุนเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ